บทสวดพระเทการาชคาถาตีตังนาวะขมยยานาปฏิคังแค่นาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติจามีนันตังอปันตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ย่อม เป็นอันล่าไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง <c oughs> <c oughs> ปัจจุบันนั้นจาจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานมานุพรูหิเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงนไม่คอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้ บุคคลนั้นพึงจะเดินทำนั้นเนืองๆให้ปูกโปงเถิดอเชวะกิจมาตปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาิโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาะเพราะว่าความผาดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาะใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะตันทิตัง <c oughs> เวปั <c oughs> ตังเวพติการตโตเตสันโตจิกเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่า ผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนี้แลบทสวดพินหาปัจเวกขณะปะทะชาาธรรมโมเมหีชารังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงค้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิธรรมโมเมหพยาทิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะอน,นัตติตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปปเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะระเวนต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดรลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมสโกมเหตกรรมทายโตกรรมโยนีกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เพึ่งอาศัยเหตยังกรรมมังกริตสามมีกัลายาณนั่งว่าปาปะกังว่าตัสาธาญโทภระวีสามมี เราทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆเสบไปเอวังอำให้เพีพยนหังปัจเจเวกีตาพังเราทั้งหลายควรพิจ,จรารณาอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิ <c oughs> ดบทสงเทวดา ถกขปัตตาจะนิทุกขพยาปัตตาจนิิพยาโสขปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเฮสัมพตังปุญญาสัมปทาังสัพเพเทวานุโมทันตัวสัพสัมปติสิทธิธานังทันตัวสัทธายาสิรังละขันตัวสัพทาภาวนาพิรตาหุนตัวขัดฉันตัวเทวตาคตา สัพเพเทวาสัพเพพุทธาระปัตตาปเจกานันจะยังพะังอรหันตานันตาเจเชนัหลักขั้งพันธามีสัพพโสบสตเทวตาปฏินาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปคเรโพธิคเรตหิงตหิง तोिता शोथी कौन ते ठ विहरा मंथले थेरा चम्छा नव का ची खवो सारा कथन पतेस काम चेसा निखमा च ईशा สปานาภูตาสุขิตาพวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันท่าสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปปัติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตเตสเพปิทุกัสักโรนตุสังขยังจะตุจิรังสตังธรรม ธรรมัตราชาภุคลราสังโฆตุสมะโควะอัธยาจหิตายาอัมเฮรักตุสัทธมโอสัเพปิธรรมาจาริโนวุติงวุติงสัมปะปุเนยามะธรรมะอริยปเวทิเต